เรามาดูกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 นะครับ คู่ระหว่างอินโดนีเซียกับบาเรนล่ะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง มันเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ คือเกมนี้เนี่ยอินโดนีเซียก็จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ในการที่จะส่งนักเตะลูกครึ่งเนี่ยลงสนามมาเทนส์แพรลงเป็นผู้รักษาประตูครับจัสตินฮุบเนอร์นะครับเจอีเซสริโกริโยนะครับโอ้วันนี้ใช้ริโยลงด้วยนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีเวอร์ดองและก็ใช้ตัวใหม่อย่างเปรูเปซี่นะครับอันเนี้ยเล่นอยู่ในเนเธอร์แลนด์นะครับก็เป็นลีกสูงสุดเอเรดิวิซีด้วยนะครับเคยเล่นอยู่โกรนิงเกนแล้วก็เป็นทอมเฮเควินดิกส์และก็รวมไปถึงตัวหลักอย่างโอรัสมานโกเอนนะครับคือถ้าคนนี้ไม่ลงเนี่ยมีปัญหาทุกทีเลยถ้าลงแล้วโอเคนะครับแล้วก็มาร์เซลิโนเฟดินานครับรวมไปถึงทางด้านของโรเมนี่ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยมาจากออกฟอร์ดเช่นเดียวกันนะครับขณะที่ทางด้านของบาเรนเนี่ยตัวหลักๆของเขาเนี่ยก็จะมีทางด้านของมาฮูนหมายเลข8เนี่ยคือเจอกับไทยทีไรเล่นดีตลอดเลยนะครับแล้วก็จะมีกองหน้าของเขาหมายเลข12นะฮะโมฮัมเหม็ดอับดุลจาบาครับแล้วก็ตรงกลางอีกคนนึงนะนั่นก็คือทางด้านของอัลอัสวาดนะครับหมายเลข10นี่ก็คือจะเป็นแกนหลักของเขาแต่ว่าเกมนี้มันอึดอัดในช่วงครึ่งแรกอะครับคือมันไม่ค่อยมีการเข้าทำอะไรกันซะเยอะนะพูดตามตรงนะครับเกมมันเรื่อยๆเฉยๆกันพอสมควรอาจจะเกรงๆกันไปนิดนึงถ้าดูจากสถิติแล้วเนี่ยการครอบครองบอลอินโดน้อยกว่าด้วยนะ47-53 นะครับ Total Shot เนี่ยมีคนละ3ครั้งกับ2ครั้งเองครับคือมันน้อยมากและ shot on target บาเลนไม่มี shot on target เลยครับทุกคนนะจะมีก็คืออินโดนีเซียแค่นั้นนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรเกมประคองประคองกันไปนะคือมันเล่นยากนะมันแพ้กันไม่ได้ไงผมว่าอันนี้แหละที่มันดูอึดอัดมากที่สุดนะครับแล้วก็ passing เนี่ยถ้าเราดูในจังหวะ passing เนี่ย100 กว่าครั้งทั้ง2ทีมนะครับ100กับ215 ครั้งซึ่งน้อยมากๆครับเกมค่อนข้างออกมาแบบอึดอัดจริงๆแล้วก็น่าเบื่อหน่อยๆแต่มีประตูในครึ่งแรกครับเป็นโรเมนี่เนี่ยที่ยิงเข้าไปนะครับจากการจ่ายของทางเมสซิโนเฟอร์ดินานด์คือเรียกว่า Oxford Connection ทางเมสซิโนเฟอร์ดินานด์เนี่ยปาดไปให้กับโรเมนี่แล้วยิงเข้าไปสวนตัวผู้รักษาประตูลุตฟาล่านะครับของบาเรนขึ้นนำ1-0 ก็ต้องชมว่าจังหวะที่หลุดไปเนี่ยมันจ่อๆมันโล่งๆจริงๆต้องชมคนจ่ายด้วยนะจ่ายน้ำหนักดีพอดีเป๊ะนะครับแล้วก็โรเมนี่หลุดเข้าไปใจเย็นไม่ใจร้อนค่อยๆละเมียดละไมแล้วก็ยิงสวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปคือถ้าไม่เข้าเนี่ยบอกได้เลยว่ามันจะกลับกลายเป็นอีกแบบหนึ่งโมเมนตัมทีมมันจะเปลี่ยนนะครับก็ถือว่าเอาประตูขึ้นนำของอินโดตอนนี้ก็ลุ้นนะครับลุ้นต่อในการไปฟุตบอลโลกของพวกเขาแต่ต้องบอกว่าไม่อาจจะยากเพราะว่าคู่ก่อนหน้านี้นะครับทาง ออสเตรเลียก็เอาชนะจีนไปได้นะครับมี 13 แต้มไปแล้ว แล้วซาอุเนี่ยก็มีอยู่ 10 แต้มนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอินโดครึ่งแรกนำอยู่ 1-0 มี 9 แต้มก็ยังอยู่อันดับที่ 4 นั่นเองนะครับและครึ่งหลังครับมีโอกาสนะครับที่อินโดจะนำ 2-0 แต่พลาดอย่างไม่น่าเชื่อละครับตรงนี้ครับจ่ายมาครับโอ้โหแล้วมาเซลิโนเฟอร์ดินานด์ยิงออกไปไหนไม่รู้ครับโอ้โห ออกแบบออกไปไกลเลยครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อครับลูกนี้ยิงทิ้งจริงๆแล้วครับเอาว่ากันไปครับทางฝั่งของอินโดแต่วันนี้เก็บ3แต้มไว้ได้นะครับและมีโอกาสลุ้นไปฟุตบอลโลกอย่างต่อเนื่องแต่อาจจะต้องไปเพลย์ออฟกันต่อนั่นเองนะครับมาดูกันที่ทีมชาติไทยกันบ้างนะครับวันนี้ต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหชนาธิปสงกระสินนี่แบกจัดนะครับคือเป็นคนที่เล่นได้เนียนตามากๆแล้วก็มีหลากหลายจังหวะที่แอสซิสต์นะครับหรือว่าพยายามจะจ่ายแล้วกันเพราะมันยังยิงไม่เข้าไงมันจะแอสซิสต์ไม่ได้นะครับแต่คือมันเป็นจังหวะที่แบบโอ้โหจ่ายไปแล้วเนี่ยน้องๆสามารถที่จะจบสกอร์ได้แล้วเผลอๆเนี่ยนะครับพี่เจจะได้ 2-3 แอสซิสต์เอานะครับแต่กลับกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยชนาธิปสิ่งที่ส่งไปวันนี้ไม่ได้สักแอสซิสต์เดียวเลยนะครับก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆสำหรับชนาธิปสงกระสินนะครับแต่เจ้าตัวนะครับได้รางวัล Man of the Match หรือว่า Most Valuable Player ผู้เล่นยอดเยี่ยมเนี่ยนะครับก็คงไม่เกินเลยนะครับชนาธิปเนี่ยก็สามารถที่จะโชว์ฟอร์มได้อย่างสมราคาแล้วกันนะครับในการประเดิมสนามศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเหมาะสมครับท่านนะครับโอ้โหคือแต่ละลูกแต่ละดอกที่จ่ายไปเนี่ยโอ้โหมันได้ทั้งลุ้นได้ทั้งเสียวแต่สุดท้ายเราก็ได้มาแค่ลูกเดียวนะครับและที่สำคัญแฟนบอลยกให้เป็นเดอะแบกของเกมแรกนะครับลองมาดูคอมเมนต์กันหน่อยว่าเขาพูดถึงชนาธิปสงกระสินอย่างไรบ้างนะครับแฟนบอลทุกๆท่านเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วชนาธิปกล่าวขณะที่ในอีกหนึ่งคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าสุดยอดครับขึงใส่ผู้เล่นยุโรปได้ขนาดนี้เก่งแล้วขาดอย่างเดียวความคมไม่คมนะทุกคนแม่นเสาไปหน่อยต้องไปฝึกยิงประตูนะครับคือเอาจริงเราไม่คมจริงๆนะเกมนี้มีโอกาสเยอะๆนะครับท่านนี้ก็บอกว่าเล่นดีทุกคนครับเหมาะสมครับที่เจได้รางวัลนะครับคู่ควรเหมาะสมอย่างยิ่งเฮียแกปั้นจนท้อเอาจริง <laughs> โอ้โหชนาธิปนี่ให้ขนาดนี้แล้วแหมคนอื่นๆต้องอาจจะทำประตูให้ได้ด้วยนะครับไอ้ตรงนี้ก็ไม่ว่ากันมันแต่ละวันเนาะบางวันมันก็คมบางวันมันก็ไม่คมมันพูดยากอะสุพนัทบางวันก็เฉียบขาดมากบางวันก็เนี่ยอาจจะมีวันที่ไม่ดีบ้างก็เป็นปกติของฟุตบอลนะ เป็นปกตินะครับแต่ว่าเราก็อยากจะให้มันความแบบนี้เนี่ยมันน้อยลงกว่านี้ว่างั้นเถอะนะครับเจจ่ายบอลอย่างเทพนะครับใช้โอกาสเปลืองครับ คือถ้าเป็นมุ้ยมีคนพูดถึงมุ้ยด้วยนะพี่มุ้ยเนี่ยไม่ต่ำกว่า3นะครับคือถ้าเจจ่ายอย่างเงี้ยมุ้ยยิงเข้าโอ้โหก็แน่นอนประสบการณ์ธีรศิลป์มันเยอะมากอะครับทุกคนนะมันก็เป็นธรรมดาแต่ว่าอายุมันมากตามไปเขาก็อยากจะเนี่ยแหละครับปั้นน้องๆคนใหม่ๆขึ้นมานะครับเหมาะสมที่สุด น่าจะหาโค้ชกองหน้าครับตอนนี้ต้องบอกพ่อตุ๊กแล้วครับวันนี้พี่เจเล่นดีสุดยอดนะครับพอเปลี่ยนออกปุ๊บหมดลุ้นเลยนะครับเจนี่ให้10เต็ม10นะท่านนี้บอกว่าเจ10เต็ม10ครับส่วนคนอื่นๆนี่อาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่เขาก็บอกว่าน่าเสียดายที่ไม่ได้เห็นเบนจามินเจมส์เดวิสกับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเนี่ยมาร่วมเล่นกับชนาธิปสงกระสินนะครับอันนี้ก็เสียดายเนาะมาสรุปตารางคะแนนครับตอนนี้เนี่ยทีมชาติไทยของเราถึงแม้ว่าจะชนะนะครับเราไม่ได้อยู่จ่าฝูงนะครับเพราะว่าชนะเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นครับไม่เพียงพอเพราะว่าเติร์กเมนิสถานเนี่ยพวกเขาชนะไต้หวันไปถึง2-1นั่นเองนะครับเลยทำให้ตอนนี้อันดับตารางคะแนนเนี่ยครับเป็นแบบนี้ทางเติร์กอยู่อันดับที่1มี3แต้มไทยมี3แต้มนะครับแต่ลูกได้เสียเนี่ยก็ประตูได้น้อยกว่านะครับแล้วก็ไชนีสไทเปไต้หวันเนี่ยมี0แต้มศรีลังกาก็0แต้มนั่นเองนะครับนัดถัดไปเนี่ยไทยจะเจอกับเติร์กวันที่10นะครับมิถุนาเอาต้องบอกเลยครับว่างานนี้ไม่ง่ายแล้วครับ10มิถุนายนนี้เป็นเกมที่สำคัญสำหรับทีมชาติไทยถ้าหากว่าชื่นชอบก็ต้องติดตามกันด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ